ทำไมอยากสักก็ไม่ได้ตอบอะไรแม่ก็ทำหน้าแบบไม่ค่อยจะพอใจสักนิดก็แล้วกัน <laughs> ทักหาช่างเลยพี่คะเดี๋ยวหนูเข้าไปก็
คิดลายสักไว้เยอะมาก แล้วก็
ส่งไปให้ช่างทุกลายนั่นแหละแต่ไม่ได้ไปสักสักลายก็ไป ลายต่อไป อันเนี้ย story เหี้ยมากจริงๆคือแบบ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Bam Chayada นะคะก็วันนี้เราจะมาทำการรีวิวรอยสักกันก็คือเปิดโพลในIG ไปหนึ่งครั้งแล้วก็มันก็มีคนโหวตมาให้รีวิวรอยสักก็วันนี้จะมารีวิวรอยสักทุกรอยบนร่างกายซึ่งเป็นรอยที่แม่ไม่รู้พ่อไม่รู้ <laughs> รู้เฉพาะพี่สาวแค่นั้นเลย ก็บอกก่อนเลยว่าใครที่คิดจะสักนะคะคิดให้ดีถ้ายังเรียนไม่จบก็ขอให้คิดดีๆเพราะว่าอนาคตคุณอาจจะได้ทำราชการและปัจจุบันประเทศไทยก็ไม่ได้เปิดกว้างเรื่องสักเยอะขนาดนั้นแต่ก็เปิดแล้วแต่ก็ไม่ได้กว้างแบบ ก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นอะแต่ก็เปิดอะนั่นแหละก็เลยไปสักตอนม.4 กำลังจะขึ้นม.5 ลายแรกอยู่ด้านหลังก็จะเป็นรูปพ่อกับแม่เป็นลายที่ออกแบบไปเองวาดไปเองแล้วก็เอาไปให้ช่างบอกว่าเอาขนาดนี้ขนาดนี้ เอาตำแหน่งนี้เป็นรูปคู่พ่อกับแม่ที่เราถ่ายแล้วเราก็วาดส่งไปเลยก็ความหมายอะ ตอนนั้นแม่ก็ถามนะว่าสักทำไมทำไมอยากสักก็ไม่ได้ตอบอะไรก็มันก็เท่ถูกป่ะใครมีรอยสักก็เท่หมดอะความคิดคือแบบ <laughs> เด็กมากความคิดแค่นั้นเลยแล้วก็คราวนี้ไปขอแม่แต่ไม่ได้บอกว่าจะสักตอนไหนแม่ก็ ไม่ค่อยอยากจะให้สักหรอกเพราะว่าร่างกายมันดูเลอะเทอะ นั่นแหละแล้วไปสักแล้วก็ไปบอกแม่แล้ว <laughs> แม่ก็ทำหน้าแบบไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่แล้วก็แอบพ่อนานมากแล้วแม่ก็บอกว่าจะสักทำไมเดี๋ยวตายไปก็อยู่ในใจเราก็ไม่ได้พูดอะไรไปหรอกแต่ถ้ามันเป็นความหมายในแง่ของเราเนาะก็การที่สักรูปพ่อกับแม่ไว้ด้านหลังก็คือจะทำอะไรก็คิดดีๆมีเขารออยู่ด้านหลังเพราะว่าตอนก็ยังเรียนไม่จบยังเพิ่งปีหนึ่งจะทำอะไรก็คิดให้มันดีๆ3 ปี 4 ปีในรั้วมหาลัยเราต้องคิดถึงเขาเยอะๆในการที่จะใช้เงิน ก็แบบต้องคิดแล้วลายที่สองถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นผีเสื้อ คือเป็นคนที่
คิดลายสักไว้เยอะมาก แล้วก็
ส่งไปให้ช่างทุกลายนั่นแหละแต่ไม่ได้ไปสักสักลายก็อันนี้มันผีเสื้อสักตอนวันเกิดเพื่อนวันนั้นมีตังไงก็เลยแบบ สักนิดก็แล้วกัน <laughs> ทักหาช่างเลยพี่คะเดี๋ยวหนูเข้าไปก็ได้มาหนึ่งลายอยู่ที่ขาอันนี้เป็นผีเสื้ออยู่ที่ขาเราคิดว่าผีเสื้อมันคืออิสระในตัวเราไม่ว่าจะทำอะไรเราก็เป็นอิสระถูกปะ
คือมันจะโบยบินไปที่ไหนก็ได้แบบไม่ได้มีใครมาจับก็เลย
โอเคผีเสื้อน่าจะดีที่สุดแล้วลายแรกที่หลายๆคนคิดก็คือผีเสื้อเหมือนกันแน่นอนเพราะ ผีเสื้อมันเท่อะแบบส่วนใหญ่เขาจะสักกันตรงนี้ใช่ปะแต่เราไม่ให้ขึ้นบนนี้จะแบบให้มันลงไปอยู่ข้างล่างหมดก็ผีเสื้อไปอยู่ที่ขาแล้วกันเพราะว่าเป็นคนที่เดินทางบ่อยผีเสื้อแปลว่าอิสระเอาไปไว้ที่ขาเลยคือความหมายมันไม่รู้เหมือนกันความหมายจริงๆคืออะไร มันแล้วแต่คนคิดเลยเนาะแล้วก็ลายต่อไป ลายต่อไป เป็นกุหลาบอยู่ที่สีข้างตรงนี้ในซี่โครงคือแบบไม่ได้รู้สึกเจ็บนะ อันเนี้ยสตอรี่เหี้ยมากจริงๆคือแบบ สักทำไม สักทำไม เนี่ยลายนี้ ลายพ่อกับแม่ผีเสื้อแล้วก็กุหลาบเป็นช่างคนเดียวกันหมด เป็นกุหลาบที่โดนไฟเผาก็ไอตอนสักอะทักหาแฟนเก่าไงแล้วแฟนเก่ามันบล็อกก็เลยแบบอ๋อโอเครักแท้ไม่มีจริงก็เลยกุหลาบสีดำมันแปลว่ารักนิรันดร์แล้วเราก็เติมไฟลงไปคือรักนิรันดร์ไม่ได้มีจริงสำหรับเรานะคะทุกคนก็เผาทิ้งแม่งเลยแค่นั้นเลยจริงๆแต่มันก็สวยนะก็ยังชอบอยู่ต่อให้จะไม่ได้ชอบสตอรี่การไปสักสักเท่าไหร่ลายมันสวย แล้วก็จะมีแมงมุมอีก2ตัวใครที่ยังไม่เห็นก็สามารถไปดูคลิปได้ ก็จะเห็นเลยทั้ง2ตัวแมงมุมยังไงอะแมงมุมเป็นสัตว์ที่ออกห่างผู้คนเพื่อป้องกันตัวเองซึ่งเราก็เป็นคนแบบนั้นเราจะนิสัยคล้ายๆแมงมุมคือถ้าอะไรที่มันไม่โอเคใช่ปะถอยออกไม่ยุ่งแล้วโอเคออกไปกลับมาอยู่ในที่ของตัวเองเพื่อเซฟตัวเองไม่ให้อันตรายไปมากกว่านี้ก็เข้าข่ายอยู่แต่ที่สัก2ตัวเคยเห็นเล็บใน Pinterest แบบของฝรั่งอะแบบ
จะมีสักอยู่ที่หน้าท้องใช่ปะแล้วก็เขาจะสักให้มันพอดีกันมันจะสวยมากมันจะเป็นสักคู่กัน
แล้วเนี่ย <laughs> ตอนยืนให้ช่างวัดอะยืนผิดท่า แล้วเพิ่งมาเห็นตอนสักเสร็จอ้าวเชี่ยมันไม่เท่ากันก็โอเคไม่เป็นไรถือว่าได้มาแล้ว2ตัวสักคนละครั้งกันไม่สามารถทำทีเดียวได้หน้าท้องเป็นจุดที่เจ็บที่สุดสำหรับเราคือมันแบบเจ็บอะไรขนาดนั้นน่ะเจ็บจนแบบพักก่อนไม่ไหวแล้ว
ถ้าจะร้องอ่ะคือจังหวะที่มันยีคือแบบ <sighs> ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
แล้วก็จะมีตรงนี้ ซี่โครงใต้ราวนมก็เป็นภาษาอังกฤษลืมแล้วว่าเขียนว่าอะไรเพราะไม่ค่อยจะอ่านสักเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าจะไม่ผิดก็เขียนความหมายไว้อยู่หาก่อนนะ ก็ที่เขียนลงไปที่ตรงนี้เนาะก็แปลไทยแปลว่าเมื่อเราทำตัวเองให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ทุกๆสิ่งรอบตัวเราจะดีขึ้นไปด้วยซึ่งมันคือเรื่องจริงเราเป็นคนที่ชอบอ่านอะไรแบบฮีลใจอะแบบพัฒนาตัวเองอะก็เลยแบบไปเจอคำนี้ใน TikTok มาก็เลยเอามาสักไปเลยแต่ก็เลือกฟอนต์รู้สึกว่าก็จะเลือกผิดอยู่ แต่ไม่เป็นไรสักไปแล้วช่างมัน ไม่มีใครเห็นเห็นอยู่คนเดียวถ้าไม่ใส่ชุดว่ายน้ำก็คือไม่มีใครเห็นอะแล้วก็ หลังจากลายนั้น ก็จะเป็นทานตะวันซึ่ง
ทานตะวันผู้ที่มองแค่ดวงอาทิตย์ดวงเดียว
คือเขาไม่ได้มองสิ่งอื่นแล้วเราก็เหมือนจะเป็น ทานตะวันเหมือนกัน เพราะถ้าชอบอะไรแล้วเราจะมองแค่สิ่งนั้นเราจะ
จุดเป้าหมายอะคือจะพุ่งไปที่สิ่งนั้นอย่างเดียวเลยเหมือนเรื่องเรียนอะอยากเข้าคณะนี้ไงเล็งมาตั้งแต่ป.4 จนตอนนี้ปี 1ก็คือได้เข้า
คือเล็งไว้เลยว่าแบบโอเคคณะนี้เท่านั้นคณะอื่นฉันไม่เอาทำ YouTube ก็เหมือนกันประสบความสำเร็จก็จะต้องทำให้ได้ทานตะวันมันจะมองแค่ดวงอาทิตย์อย่างเดียวเราก็มองเฉพาะจุดเป้าหมายของเราเหมือนกันไม่ได้ลังเลว่าอยากเรียนอะไรอยากทำอะไรอยากนู่นนี่นั่นคือเป็นคนที่รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าไปทางด้านไหนแล้วตัวเองไปได้ทำอันนี้แล้วตัวเองมีความสุขก็เลยกลายเป็นว่าทานตะวันที่มีจุดมุ่งหมายเขาอาจมองแค่ดวงอาทิตย์แต่นี่มองทุกอย่างแล้วก็ไปในเส้นทางที่มองไม่ได้ออกนอกเส้นทางคือไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจที่เราอธิบายไหมเป็นคนที่พูดวนแล้วต่อไป ลายนี้เป็นดวงดาวของราศีก็ไปสักราศีมากี่ลายวะเนี่ย เกือบ10ลายอะจริงๆคือมารู้ว่าตัวเองสักเยอะก็ตอนที่สักไอ้นี้เสร็จแล้วก็แบบเชี่ย จะ10ลายแล้วเหรอจริงๆอะอนาคตอะมี plan
ไว้อีกเหมือนกันคิดว่าเดี๋ยวกลับสุราษฎร์ก็นัดช่างประจำไปสัก
คือช่างประจำอะมีอยู่2คนจะอยู่ใกล้กันหมดเลยคือขี้เกียจเข้าบ้านดอนก็เลยโอเคแถวบ้านในเมื่อมีช่างแล้วเราก็ช่างแถวบ้านแล้วกันราคาก็ไม่ได้แรงด้วยแต่ผลงานก็สวยถ้าถามว่าจุดไหนเจ็บที่สุดสำหรับแบมแบมยกให้หน้าท้อง หน้าท้องเลยคือแบบโอ้โห
เป็นชั่วโมงอะกว่าจะเสร็จอะเพราะมันต้องพักมันทั้งอะไรด้วยแล้วมันเจ็บแบบแสบ
แบบโอ้มันเจ็บจริงแล้วอีกอย่างหนึ่งอีกที่หนึ่งก็ยกให้เป็นซี่โครงไอลายกุหลาบอันนั้นอะสักไม่เจ็บนะมันมาเจ็บไอตอนที่เป็นเปลวไฟขึ้นไปประกบกันเปลวไฟตรงนั้นเจ็บที่สุดมันโดนเข้าซี่โครงพอดีเลยมั้งนี่คิดว่าตอนสักมันบ้าจี้แน่สรุปไม่นอนตายไปเลยพี่จะทำอะไรทำเลยค่ะหนูนอนหนูหลับแล้วหนูไม่ทำอะไรแล้วหนูไม่ไหว ไอจุดที่เขาบอกว่าเจ็บๆกันอะนี่ก็เอามาหลายจุดแล้วนะไอจุดที่เขาบอกกันอะจริงๆคือไอตรงที่เขาบอกว่าไม่เจ็บกลับเจ็บไอตรงที่เขาบอกว่าเจ็บเรากลับไม่เจ็บเหมือนที่แขนอะหลายคนก็บอกนะว่าเจ็บแต่เนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลย
มันรู้สึกเฉพาะหน้าท้องเพราะเนื้อมันเยอะแล้วมันจังหวะแบบหายใจอะนั่นแหละ
ทรมานมากก็ความหมายรอยสักของแบมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะก็มีอยู่แค่นี้ประมาณ7ลายทั้งร่างกายแล้วรวมๆก็ประมาณนั้นแหละก็เดี๋ยวต้องไปสักอีกทุกคนก็จะได้ดูคลิปสักอีกก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายลาไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าอยู่กทมแล้วเดี๋ยวจะหาที่เที่ยวไว้เยอะๆเพื่อทำคอนเทนต์แต่ที่แน่ๆสยามต้องมา บาย